โอ้ กินอันนี้เลยวะ
โอ้ จอดปลากลางเดินเลย
โอ้ ดีแท้ ดีโฮมแท้ ไป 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 ติดตัว สบายดี สบายดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามเช้าๆ ทุกคน ตอนนี้ก็คือ 6 โมงเช้าเนาะ น้องลี่มานาแล้วทุกคน เพราะว่ามื้อนี้หั้นเป็นมื้อดำนาของครอบครัวน้องลี่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนาของน้องลี่ทุกคน 4 ไร่ เฮ็ดแบบไฮ่เดียวเลยได้ บ่ได้คั่นเป็นแบบไฮ่น้อยๆ คือจั่งซี้นะ เบิ่งแม่ FC หลายๆ คนบอกว่าเหมาะแก่การเอารถดำนาหั้นนะ มาดำเนาะ แต่ว่าอยู่ทางแถวเฮาอยู่นี้มันยังบ่มีเทื่อทุกคน ตอนนี้ก็คือยังใช้แรงงานคนในการดำเนาะ นี่ตอนนี้เพิ่นมาแล้วทุกคน เพิ่นมาดำแล้วเนาะ เพิ่นค่ารับจ้างแม่นอันไร่หนึ่ง 1 ล้านกีบทุกคน หรือว่าไร่หนึ่ง 1,400 กว่าบาท เกือบ 500 เนาะ น้องลี่มาตั้งแต่เช้าทุกคน 5 โมงเช้านี่แหละ มายายกานี่ให้เพิ่นเนาะ เฮาต้องยายกาให้เพิ่นเด้อทุกคน เพิ่นมีเพียงแต่ดำซื่อๆ เนาะ นี่ อันนี้คือผลงานของน้องลี่เด้อเนี่ยทุกคน ยายเป็นจุดเป็นจุดนี่นะ ตอนมาแต่เช้าหั้นบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าย้านอันบ่ทันเพิ่นตอนเพิ่นดำ ก็เลยได้ยายให้เพิ่นก่อน บัดทีนี้อ้ายเขยสองคนเพิ่นมาเปลี่ยนละ อ้ายเขยเพิ่นมายายช่วยละ ก็คือน้องลี่ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ PFC เบิ่งเนาะ ผู้ใดก็ยังบ่ทันกินข้าวได้นะ มาก่อน อันนี้จะเป็นข้าวไก่น้อยทุกคน พ่อสิทดลองปลูกปีแรกต่างหาก ปลูกได้มันบ่ล้ม มันงาม ได้ผลผลิตดี ปีต่อไปพ่อสิใส่ข้าวไก่น้อยเบิดเลย 4 ไร่ อีหยังก็ยังบ่แล้วนะทุกคน ลกกาก็ยังบ่แล้วเนาะ เอามาให้เพิ่นดำก่อน ไถคาด คาดก็ยังบ่แล้วเด้ เพิ่นก็กำลังคาด คาดไปนำ ดำไปนำ ลกกาไปนำเลยทุกคน บ่แน่ใจว่าอันเพิ่นสิใช้เวลาจักมื้อในการดำเด้อเนาะ เพิ่นมานี่แม่นอัน 11 คน 11 คน กะขึ้นกับเพิ่นคือกันว่าสิแล้วจักมื้อ นี่ตอนนี้เพิ่นกำลัง โอ้ ดำไวอยู่เด้นี่นะ บรรยากาศยามเช้า 11 คน
ก็โตธรรมดาโต เขาบัวโตข้างเลยในตีทางน้อยโทโลข้างน้อย เขาไปโตหวานในตีทางโทโลเว้ย
เพิ่นว่ากามันบ่งามก็เลยดำซ่าหน่อยนึง แล้วก็ที่เห็นมันลมๆแบบนี้มันเป็นน้ำกาได้ทุกคน นี่มาอยู่มุมนี้แล้วเห็นเบิดเลยทุ่งนาสี่ไร่เหรอทุกคน นี่ตั้งแต่นี้จนไปจำพูนน่ะ
หาเงิน เนาะหาเงินไปโรงเรียน
<laughs>
ซื้อเครื่องนุ่ง เออ หาเงินซื้อเครื่องนุ่งไปโรงเรียน
ทุกคนเมื่อกี้นี่ต้องรีบเมื่อฮับอนุปานมาเป็นตากองให้มาอีกเทื่อนึงแล้วแม่นเพิ่นดำมาฮอดพี่ละ เข้าใกล้น้อยหันไกลสิแล้วล่ะ
หลายแล้วเนาะในเวลา
โอ้
เราบ่ฮู้หลักการอาศัยความจื้อไว้
กินอันนี้เลยวะ
เออ
เอ็ดได้กิน
เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิจื้อแหล้วบ่จื้อ
ตัวฮู้ว่า
ก็มาออกแล้ว
อาหารเช้าเอไก่ลวกผัก
เฮ้ยตัวใดไฟใหญ่ไฟน่ะ
อืม
ออก
นั่นน่ะ
ตอกนี่เข้าไปนี่ตอกนี่มานี่
ตักเสื้อไม่ตักเสื้อละตักเสื้อละอัดไว้แซมตุ้ยเลย
ต้องไกลเพิ่นนะ ตักเอาตอนไว้เนาะ ส่งน้ำให้เรา เอาตักเด้อเบิ่ง
เอาเข้าเสื้อเอา จาน เขากะ
มาบัดนี้ได้เฮ็ดเวียกให้ PFC เบิ่งละเพราะว่าน้องลี่เมื่อเอาน้องปานมาถ่ายมาจับกองให้เนาะพอมอบหน้าที่ให้ก็คือตัดหางกานี่ทุกคนตัดให้มันเป็นแบบนี้ มันจึงขึ้นไว้ว่าสั่นแล้วก็เวลาดำให้มันสิดำง่ายดำไวคอกากะสิบอแบบอันนี้มันคือสิบอันนี้มันบ่หักลงนะทุกคน ข้างหลังพ่อกับแม่กะกับไอ้เขยหากะกินข้าวแล้ว น้องลี่หันเมื่อฮับเอาน้องป่านละปั้นกินอยู่อันเหือนน้อยนึงละ กาตัวนี้หันกาเข้าเม็ดน้อยทุกคนงามงามก้อนอันเข้าไก่น้อย อันนี้เข้ายาวค่ะนะบ่ฮู้ว่ามันเอิ้นว่าอีหยังเลยทุกคน ตัวใดที่แบบมันสั้นเฮากะตัดน้อยนึง ตัวใดมันยาวก็ตัดหลายเติบ นี่ บ่ฮู้ว่าอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นตัดกันบ่ทุกคนเฮ็ดแบบนี้นะเฮ็ดบ่เนาะถ้าเฮ็ดกะคอมเมนต์บอกกันได้เด้อเนาะ มื้อนี้ข้าวเช้าเฮาแม่นอันเอ้อไก่ทุกคนเอื้อยเฮ็ดเอ้อไก่ไว้ให้กิน แม่น้องเจยเพิ่นมาแต่เวียงพุ่นรับหน้าที่แต่งกิน การเฮ็ดนาเทื่อนี้แม่นครอบครัวหมดทุกคนพากันเฮ็ดนำกันทุกคนบ่ว่าจะเป็นอ้ายเขย แล้วก็ทางแม่น้องปานทางพ่อทางแม่ทางลุงลี่เฮ็ดนำกันหมด
ลูกแด้
น้องปานนำ
อืม
<laughs> น้องปานแด่เด้อทุกคนอย่าลืมเด้อ กานี่คือจ้างสิพอละทุกคนเมื่อวานนี้จ้างคนไปอันไปลกเนาะคือสิพอละโอ้กาปีนี้เหลือหลายแท้หลายว่าทุกคนหลายแหง
เอ๊ะ
ครั้งแรกแล้วก็ครั้งต่อๆไป
ย่างมาบ่ลูกนะ
มาแล้ว ป้าลงเลยโซงอะนะ เป็นอย่าง
แดนเปียก
อ้าวจะเป็นอย่างเห็ดหนากับเปียกบ่
<laughs> เคยอยู่น้ำเลยคืออยู่น้ำแบบน้ำขุ่นฮะนะอยู่เบื้องไกลๆ ไปเฮ็ดเวียก เปียกกระยายามัน <laughs> แหละ เอ๊ะ เปียกไปเลย พอดีงาม ตอนเช้า ใช่ใช่
เออกล้านี่คือสิบุพอติเนาะดำออกมานี่พออยู่อ่ะ
เออเพิ่นฮอตไปแล้วก็
<laughs>
เบิดเท่าใดแล้วก็ตัวนี้
ไปป้านหิวไป
ยายจ้าหน่อย
นี่ไปนำพ่อบอลหันดิ โอ้ หายไปยาย
ยาวเนาะ ตัวยาว ตัวยาวเอาตัวยาว เอาตัวสั้นมานี่
เอาปะใกล้ๆกัน เออ ได้ละฮะนะ ไป ได้ละตัวนี้ก็ป้าไว้นี่แหละ โอ้มือนี้เป็นมือโชคดีของทุกคน ทางเจ้าของนาและกับผู้มาหับเหมานา เพราะว่าฟ้าบดแดดเลยทุกคนนะน้องป่านเนาะ
แม่น
ฟ้าบดแดดเลยทุกคนมึงเนี่ย
แล้วก็บ่ได้ฮ้อนอีกบรรยากาศก็งา
เย็นลมจอยๆสามี
ม เย็นจ้อยๆหน้าก็ค่อยงามเลยนะ
ไป ลูกสาวนา
ต้องดูมัน
ต้องดุมั่นอดทน
อันนั้นน่ะ น้อยน่ะเอาไป
สู้ๆเด้อ
มาเฮ็ดเวียก
หนูแม่นได้ฮอนไลน์พุ่นว่าเขา
บอกเลยว่าเอ็ดเวียก
อยู่ฟัง
บอก FC ปะ
เอ๊ะ
บอก FC น้องปันเอ็ดเวียก
นี่คือ FC เฮ็ดแบบนี้ตีออกแบบนี้ก่อน แล้วจะค่อยเอาใส่ ไหม แล้วเฮ็ดต่อไป แบบนี้
เอาไปน้อยหันก้ามันบ่ดีค่ะย่านบ่งามเอาปุ๋ยมาเจ้า
หนักเหรอ
จะได้ใส่หมดแล้ว
อึ๊บ
จะตีเขา
ถ้ารู้ได้สลี
เรีย
ไปเอา ล้มแท้ๆ เอา โอ้หนัก
เจ็บขา
ค่อยๆย่างเอาไหม
หนึ่ง
อู้ถึกน้ำละแหงหนัก
นักเนาะ
ไปจับไปยาย
ใช่ป่ะ
ตอนนี้กะ 12 โมงแล้วทุกคน <laughs> ยังยายบ่แล้วป่านนี้ ยังน้อยนึงแถวๆ นี้นี่เนาะ คาดว่าน่าจะใกล้สิแล้วละ หลายคนมาช่วยกันเนาะ อันมีอ้ายของหนิง ไอ้เขยสองคน แล้วก็เอื้อยของน้องลี่ น้องลี่ แล้วก็พ่อแม่ แล้วก็หลานๆ อีก แล้วก็อันผู้จ้างมาไถนาหันไถแล้ว แล้วเพิ่นก็มาช่วยยายอีก เพราะติดูไฮ่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าทุกคน นานแล้วขนาด ตอนนี้เพิ่นดำกะอีกน้อยหนึ่งกะสิได้ครึ่งหนึ่งละทุกคนเนาะ โอ้ ถือว่าเพิ่นดำไวอยู่ใด เพิ่นแทบบ่ได้เซาเมื่อยเลยนะทุกคน เพิ่นดำแท้ดำว่า ผู้ชายผู้หญิงเด็กน้อยเนาะ มานำกัน 11 คน อันยายกาแล้ว แล้วเฮากะสิเมือ ปล่อยให้เพิ่นดำ เพิ่นดำแล้ว แล้วเพิ่นกะสิไปเอาเงินนำเฮาอยู่เฮือนพุ้นละทุกคน โอ้ มึงแม่ ยาย เฮาได้ยายให้ เบิ่งไปสัมภาษณ์เด็กๆ ก่อน เด็กๆ เมื่อยบ่ โอ้ ปานกับอังเปานี่เอ็ดเวียกทนก่อนหมู่ บอกให้เซาก็ยังบ่เซา เมื่อยบ่อังปาน ปานอังเปาเมื่อยบ่ ฮะ เมื่อย ปานบ่เมื่อย อังเปาเมื่อยแล้ววะ เมื่อยละ เมื่อยก็พักผ่อนเลย พักผ่อนอยู่โฮมนี่ก่อน อีกน้อยหนึ่ง ส่ำนี้ก็มานี่ทุกคน แดดฮ้อนละ ไผก็เริ่มซาลง ซาลง โอเค เดี๋ยวมาเจอกันอีกเทื่อนึงตอนที่ยายแล้วเลยทุกคน ยายแล้วแล้วสิไปอาบน้ำสานจักหน่อย แล้วจึงสิเมือ ทุกคน ตอนนี้ 12 โมงเนาะ 12 โมงปลายแล้วทุกคน หากันแล้วแบบแล้วเลยแล้วกับการยายกาเนาะ ก็พากันมาล้างตนล้างโตล้างมืออยู่น้ำสานนี้ทุกคน เหลือจากนี้กะให้เพิ่นเป็นผู้ดำ ดำไปเนาะทุกคนเนาะ กาของเฮาก็พอดี อันตัวที่เอามายายนะพอดีแล้วเนาะ แต่ว่าตัวที่ซักหั้นก็คือแบบเหลือ เหลือหลายเลยแหละทุกคน กะผู้ใดต้องการกะเอาให้ฟรีเลยเนาะ เมื่อยบ่ปาน
บ่
โอ้ น้องปานบ่เมื่อยเสยทุกคน ตอนนี้แต่ละคนก็แยกย้ายกันเมือกินข้าวละ แต่ว่าน้องลี่มาล้างตนล้างโตอยู่น้ำสานนี่ทุกคน ป้านเมื่อยขนาดทุกคนเมื่อยขนาดเลยอัน เจ็บเมื่อกามเนื้อยนะทุกคนน้องลี่บ่เคยตั้งแต่อันใหญ่มาขนาดยังบ่เคยเฮ็ดนาตัวเองจักเทื่อปีนี้เป็นปีแรกทุกคนเพราะว่าเมื่อยหลายเลยแหละถ้าดำเองนี้โอ้ยบ่ไหวเนาะแฮงเป็นคนเจ็บแอวอยู่แล้วน้องลี่บ่ไหวถ้าดำเองนะทุกคน โอเค อัน เฮ้ยเอาไหลไหล ไหล อัน คลิปการเฮ็ดนาของเฮากะ ในปีนี้กะน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ล่ะเด้อทุกคนเด้อต่อจากนี้ก็จะเป็นคลิปเฮ็ดตามใจ FC และกะไปท่องเที่ยวแล้วได้บัดนี้นะทุกคนสิกลับมาเฮ็ดนาถ่ายคลิปเฮ็ดนาอีกเทื่อนึงกะจะเป็นเดือน 11 12พุ่นละเนาะจนเกี้ยวจนปั้นพุ่นแหละเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับน้องปานกันสิขอตัวลาไปก่อนเด้อน้องปานช่วยเวียกเอาเทเอาว่าทุกคนจนวันเละเอติดเลยเด้เนี่ย โอเค บ๊ายบาย